สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ช่วงนี้กระแสเงิน UBI น่าจะลดลงไปนะครับ เพราะว่ามันใกล้สิ้นปีแล้ว อีกเดือนกว่าๆนะ อีกเดือนกว่าๆนี้ก็สิ้นปีแล้วขึ้นปี 67 ก็สำหรับคนที่ไม่ตาสว่างก็เตรียมตัวซื้อโปรใหม่ นะครับ ก็จะพูดถึง เรื่องนี้นะครับ ไอ้เงิน UBI เนี่ยตอนนี้ก็รู้สึก ว่า มันกระแสมันลดลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่จริงไง แล้วคนก็เริ่มตาสว่างกันเยอะนะครับ จริงๆผมจะบอกว่า มันมีคนแชทมาหาผมหลายคนนะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยแชทมาหาผมหลายคน ก็หยุดโอนกันไปเยอะนะครับ บางคนก็เข้าไปแจ้งความอะไรก็มีนะครับ แต่ขออนุญาตไม่เปิดเผย แต่ก็ยอมรับว่า ไม่ต้องพูดถึงว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังแบบนั้นนะครับ เพราะผมบอกแล้วเป้าหมายผมเนี่ยผม ไม่ได้ คือพูดตรงอ่ะ มันไม่ใช่การทำงาน มันเป็นเรื่องส่วนตัวผม นะครับ อันนี้ผมมาทำส่วนตัว นะ บางคนถามไม่อยู่ช่องไหนอะไรเนี่ยนะครับ ไอ้ ทำไมไม่ไปจับไม่ไปอะไรนะครับ ก็บอกตามตรงว่าอันนี้เป็นงานส่วนตัวผม ผมทำเพราะความสบายใจความสุขที่เห็นคนตาสว่างเท่านี้ จริงๆ บางคนก็ถามนะเอ้ย เขาจ้างคุณเท่าไหร่ ไอ้ทำแบบนี้ได้เงินไหมอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างที่บอกว่าผมไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องการอะไรนะครับ บางทีเราไปมองที่ตัวเงินไง เอ้ยคุณทำนู่นทำนี่คุณต้องมีค่าจ้างมีอะไรนะครับ ไม่หรอกครับ คือบางครั้งคนเราเนี่ย มันมีความสุขอะมีความสุขในการทำให้คนตาสว่างได้ นะครับ เอาง่ายๆก็คือ อย่าไปหวังเลยไอ้ UBI เนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะ UBI คือเงินที่แจกทุกคนแจกไม่มีเงื่อนไขนะครับ ขนาดเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ย ยังไม่รู้เลยจะได้หรือเปล่านะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะ ยังคิดเลยมันเลื่อนแบบเงินบุญหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เลื่อนนะครับ อันนี้ ตอนแรกกุมภาใช่ไหมครับ ไปเมษาไปพฤษภา นะครับ แล้วเงื่อนไขมีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกได้ทุกคนใช่ไหมครับอายุ16 ปี ตอนนี้มาอะไรครับมาเงิน มาเปลี่ยนเป็นอะไรนะ ถ้ามีรายได้มีเงินฝากเกิน 500,000 ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเงินเดือน 70,000 ไม่ได้นะครับ ก็จะบอกว่าไอ้ 500,000 นี่มันไม่รวยนะครับ <laughs> ไม่รวยนะไอ้คนมีเงิน 500,000 คุณคิดว่ารวยเหรอไม่ได้รวยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนอยากได้เงินในพวกนี้หรอกทำด้วยตัวเองอ่ะดีที่สุด เพราะมันไม่ใช่เงินของพรรคการเมืองไม่ใช่เงินของเขา มันเป็นเงินกู้และจะกู้ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อาจจะจบลงที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ว่า กู้ไม่ได้นะครับ ก็ มันเป็นเรื่องที่คาดหวังไม่ได้ไงเหมือนกับ เราไปหวังอะไรล่วงหน้านะครับก็ที่ผมจะพูดเนี่ยคือจะสรุปว่าขนาดเงินดิจิตอลเนี่ยวางเงื่อนไขนู่นนี่นั่นยังไม่รู้จะได้หรือเปล่าและไอ้เงิน UBI ที่เคยพูดกันนะครับเคยพูดกันว่าจะได้คนละ 25,000 มั่ง จะแจกคนละล้านบ้างอะไรบ้างเงินจากฟ้าจะมาแจกบ้างนะครับ มันจะได้ได้ยังไงล่ะครับนะเพราะมันไม่มีจริงไงนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาบอกกันครับว่า มันเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับ ก็จะบอกว่า จริงๆอ่ะ จะบอกว่า ไอ้การที่ผมทำเนี่ยมันเกิดความรู้สึกที่ ลึกๆ ก็แบบก็ภูมิใจนะ จริงๆนะก็ภูมิใจว่าคือเราไม่ได้ให้เงินให้ทองไงแต่เราให้ความรู้ให้แสงสว่างนะครับ จริงๆไอ้การให้ความรู้เนี่ยไอ้การให้คนตาสว่างเนี่ย มันมีค่ามากกว่าให้เงินอีกนะถูกไหมครับเราให้เงินเขาใช้เนี่ยเขาก็หมดไป แต่เราให้ แสงสว่างนะครับให้ความรู้ให้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเนี่ย มันเท่ากับรักษาเงินเขานะครับแล้วพอเขาตาสว่างเนี่ยเขาก็ไปเตือน คนในครอบครัวเตือนเพื่อนๆ มันก็เกิด ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ เขาก็มีเงินเก็บเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นความที่ เขาบอกว่า บางครั้งคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีผลตอบแทนนะครับ ผลตอบแทนคือเขาเรียกอะไร พอเราเห็นคนตาสว่างเนี่ยมันมีความสุขเนี่ยครับบุญนะ ไม่ต้องไป บุญแบบสวรรค์ชั้นฟ้าที่ไหนหรอกครับบุญเกิดจากความสุขเนี่ย ที่ทำให้คนตาสว่างเนี่ยนะครับ มันก็เป็นประโยชน์ไง นะครับก็ จะมาบอกกันแบบนี้นะครับก็อีกเดือนกว่าๆเนี่ย เดือนกว่าๆแล้วนะครับ คือถ้าคุณไม่แจ้งความคุณจะหยุดโอนก็ได้นะครับ ถ้า บางคนแจ้งความนะครับก็มาไกล่เกลี่ยก็เงินมาคืน นะครับ ก็ไม่ได้เงินจากไหนหรอกก็เงินจากไปหลอกคนที่ไม่ตาสว่างเนี่ย เอาเงินมาคืนคนที่ไปแจ้งความนะครับ ก็ จริงๆมันก็ไม่คือถ้าคนเราเนี่ยนะคนเราถ้าตาสว่างเนี่ย ก็ไม่ตกเป็นเหยื่อพวกนี้นะครับมันก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงโดยตรงเนี่ย นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าไอ้การให้ความรู้เนี่ยดีที่สุดนะครับดีกว่าให้เงินให้ทองเยอะแยะเลยนะครับ แล้วผมก็จะย้ำนะมีคนถาม คุณจะปิดช่องนะคุณเงินลงเนี่ย คุณอย่าหนีนะอะไรนะครับผมก็ ฝากไว้เลยนะครับ ผมจะหยุดแฉ นะครับแฉเงินบุญ นะครับผมหยุดจริงๆนะผมจะหยุดนะครับ ผมจะหยุดแฉเงินบุญก็ต่อเมื่อ พวกนี้ไปแถลงข่าวที่กระทรวงการคลัง นะครับถ่ายทอดสดว่าเงินมีจริงนะครับ ถึงจุดนั้นเนี่ยผมจะหยุดแล้วผมจะลาออกจากการเป็นนักข่าวด้วยจริงๆนะ ถ้าพวกนี้ไปเปิดแถลงข่าวที่กระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเงินมีจริงกับ ปลัดคลังก็ได้หรือจะไปแบงก์ชาติก็ได้ แถลงข่าวคู่กับผู้ว่าแบงก์ชาติ นะครับแล้วถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ และก็บอกว่าไม่ต้องออกเงินดิจิตอลเพราะว่าคนไทยจะได้เงินคนละเป็นล้านนะครับ ผมจะหยุดแฉพวกนี้ทันทีและจะลาออกจากการเป็นนักข่าวด้วยโอเคครับ